ຕົວນົວລະສີສືບສ້າງຍົດຍິ່ງກວ້າງເຕີມຕາມເດືອນເຈັດງາມພຮ້ອມເກົ້າພ້ອມຄາດເຂົ້າເມື່ອຍາມສາຍພະຈັນພາຍຊອຍໂສດຫຸງແຈ້ງໂສດສະເດັດໄປທົ່ວລະໄວ້ເປເປັນຄົວ จับลึกอยู่เฮือนใสน้อยเสวาโรหินีเป็นลูกใสสะอาดสาเทนทรงนาวานอิทธิพาทพร้อมข้าเขากงแก้วสื่อว่าเพื่อสภาพารัศมีเป็นโมนีเทียมโลกเสียนที่โศกสัมบรสุทเทพบุตรทั้งเก่ายกยังเข้าสู่ราศีสังฆสามัคคีภายในและภายนอกภายในมียาทานคำวันวรเดชคณะบริหารงานประจำการศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งสปป.ลาว ยาท่านอินปันพิลาวันเจ้าคณะเมืองไสเศรษฐาเป็นเขาภายนอกมีท่าน ย่าแม่เวียงเงินไข่คำพิทูลครอบครัวของห้องนายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาวเป็นเขาเป็นประธานคณะเจ้าภาพมีครอบครัวทานสมสวัสดิ์ยาแม่บุญกองมณีเร่งสวัสดิ์ท่านอินต้องอุดมยาแม่ ปาริญญาเอกสุวรรณเพ่งบุพานุวงศ์ อาทานนางควันศิวาวงคันติ ทานสนามิไสยาเมจันทนอมสุขผลทานสุกันแม่วิไลวันจันทวงศ์ทานแม่วิไลลักษณ์ธรรมาคันติทานนางแม่วงพาจันธรรมวงศ์ทานทองใบแม่สมสโนกินทาปัญญาทานทิพแก้ววันธรรมสินทานแม่คำแปงมูลมวยมาไล่และครอบครัวธรรมวงศ์คณะญาติพี่น้องอ่านสีไพ่ท่านนางดึกใจนั่งคำสมัยนั่งจารวีธรรมวงศ์เจ้าภาพเจ้าสัตตาทั้งหมดนี้ผัวเมียและลูกเต้าพร้อมกันมีเจตนาศรัทธาได้สร้างกองการเทราภิเษกมีคำปรารถนาบ่น้อยใจซื่นซอยตั้งตอนนี้ละพันจึงได้พร้อมกันค้นขวายหาปัจจัยไสยศาสตร์เป็นต้นอาจยังเงินและคำนำเอามาทุกแห่งบายแบ่งซื้อหลายประการซื้อทั้งสุวรรณรัสตาปตา เสื้อทั้งกอนไสยาเจวาราเป็นเขาเสื้อทั้งบอนเทาและคำพีเศรษฐสัตตาลบัตติหงกาง ໂອຕັກນ້ຳແລະຂັນທອງ ສອງຜູ້ພັນເມັງບານ ຮຽງອາສະນະອາດຄູ່ລຽນທຽນຊ້າຍຂວາສະອາດ ສາພາດພ້ອມເປັນເຄື່ອງບໍລິຂານ ເຈດຕະນາທານເປັນອັນຍິ່ງ ຈຶ່ງພ້ອມກັນນິມັນຕະນາຫົດສົງ ປອງພະສິດທິພະພອນແຖມນຳມາກ່ອນຂຶ້ນເຕີມໂຍດແກ່ເຈົ້າໝ່ອມ ສິງໄຊທຳມະວົງ ໃຫ້ປາກົດໃນແຜ່ນສຸວັນນະລາສະຕາເປັນພະສົມເດັດປະລິນຍາໂທ ສິງໄຊທຳມະວົງ ນາມະວົງສາວິໂຣໂສຕິ ສັງໂຄວຸດຈານຕິ
ສາທຸ
ຈຶ່ງພ້ອມກັນນິມັນຕະນາ ໂຫດສົງປອງພະສິດທິພະພອນແຖມນຳມາກ່ອນ ເກີນເຕີມຍົດແກ່ເຈົ້າໝ່ອມສິງໄຊທຳມະວົງ ໃຫ້ປາກົດໃນແຜ່ນສຸວັນນະລາສະຕາປະຕາ ເປັນສົມເດັດປະລິນຍາໂທ ສິງໄຊທຳມະວົງ ນາມະວົງສາວິໂຣໂສຕິ ສັງໂຄວຸດຈານຕ
ສ າທຸ
ິ ຈຶ່ງພ້ອມກັນນິມັນຕະນາຫົດສົງ ປງພະສິດທິພະພອນແຖມນຳມາກ່ອນຂຶ້ນເຕີມໂຍດແກ່ເຈົ້າໝ່ອມສິງໄຊທຳມະວົງ ໃຫ້ປາກົດໃນແຜ່ນສຸວັນນະລາສະຕາປະຕາ ເປັນພະສົມເດັດປະລິນຍາໂທ ສິງໄຊທຳມະວົງ ນາມະວົງສາວິໂຣໂສຕິ ສັງໂຄວຸດຈານຕ
ສາ ທຸ ສາທຸ ສາທຸ ອະນຸໂມທາມິ.
ິ.